วันคืนก็ล่วงไปล่วงไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ลดน้อยลงไปตามลำดับ เราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ มีอายุอยู่บนโลกใบนี้ก็ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เมื่อถึงวันสิ้นอายุหรือสิ้นกรรม หรือสิ้นทั้งอายุและกรรม เราก็จะหมดชีวิตลงในอัตภาพหนึ่งหนึ่ง เราก็จะตายไปจากโลกนี้ ตายแล้วไปไหน ตายแล้วก็ไปเกิดในที่ต่างๆ ตามเหตุตามปัจจัยที่มีอยู่ บางคนก็เชื่อว่าตายแล้วเกิด บางคนก็เชื่อว่าตายแล้วสูญ ซึ่งความเชื่อเหล่านั้นจะเป็นจริงหรือไม่ ก็อยู่ที่เหตุปัจจัยของมัน ถ้าหากว่าความเชื่อใดที่ตรงตามเหตุตามปัจจัย ความเชื่อนั้นเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ความเชื่อที่เป็นประเภทสัมมาทิฏฐิ ส่วนความเชื่อใดความคิดเห็นใดก็ตามที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ความเห็นนั้นเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ก็ได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดในภพภูมิต่างๆไว้ ว่าสัตว์ทั้งหลายที่ทำกรรมดีก็จะมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า สัตว์ทั้งหลายที่ทำกรรมชั่วก็จะมีทุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ฉะนั้นการที่เราอยู่บนโลกใบนี้ได้เนี่ย ก็ด้วยอำนาจของกุศลที่เราเคยทำไว้ในกาลก่อน และจะให้อยู่ได้ดีก็ด้วยอำนาจของกุศลคุณงามความดีที่เราจะทำณปัจจุบัน จะไปสู่สัมปรายภพที่ดีก็ด้วยอำนาจของบุญของคุณงามความดีที่เราทำณปัจจุบันนี้ด้วย บุญในอดีตด้วย ฉะนั้นการที่เราจะกระทำอะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นสิ่งที่จะต้องใคร่ครวญว่าการกระทำนั้นๆเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขหรือความทุกข์ในอนาคต ถ้าเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขกรรมนั้นก็ควรกระทำ ถ้าเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์กรรมนั้นก็ไม่ควรกระทำ ซึ่งการกระทำดีกระทำชั่วนั้น บางครั้งก็ต้องอาศัยบุคคลคอยแนะนำ ที่เรียกว่าผู้นำ ถ้าผู้นำดี ผู้ตามก็มีโอกาสที่จะประพฤติตัวดีตามไปด้วย ถ้าผู้นำไม่ดี ผู้ตามก็จะประพฤติปฏิบัติตัวไม่ดีตามไปด้วย นี่ก็สำคัญ แล้วก็จะขอยกเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ ที่เป็นพระรา พระองค์เกิดในศรีวิรัตนะในประเทศอินเดียปัจจุบันอยู่ นะ เวลาที่พระองค์อุบัติเกิดขึ้นมาเนี่ยก็มีผู้ที่มีบุญที่เคยสั่งสม บุญกุศลไว้ร่วมกันก็เกิดมาพร้อมกับพระองค์ด้วย เพียงแต่ว่าพระองค์เกิดในตระกูลกษัตริย์ ส่วนผู้ที่ทำบุญร่วมกับตน ก็เกิดใน ตระกูลของ เสนาบดี ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเมื่อเจริญวัยแล้วเนี่ยก็เป็นที่รักใคร่ชอบพอกัน พระโพธิสัตว์ได้รับการขนานพระนามว่าเสวีกุมาร นะเกิดใน เสวีรัฐก็เลยตั้งชื่อว่าเสวิกุมาร ส่วน ผู้ที่เป็นสหายของพระองค์ซึ่งภายหลังมาก็เป็นเสนาบดี ก็มีชื่อว่าอภิปารกะ สองคนนี้ก็รักใคร่ชอบพอกันมากแม้จะเป็น คน ต่างวรรณะเองต่างตระกูล คือตระกูลกษัตริย์ นะเกิดในตระกูลของกษัตริย์ที่เป็น ผู้ที่เป็นใหญ่ได้รับการยกย่องว่าประเสริฐสุด กับผู้ที่เกิดในตระกูลกหบดีเป็นเสนาบดี เมื่อเจริญวัยโยม พระราชาเนี่ยก็ เป็นผู้ที่ใครๆก็ตามปรารถนาที่จะยกธิดาของตนให้ ต้องการจะยกลูกสาวให้เป็น นะ มเหสีของพระราชา พราหมณ์ท่านหนึ่ง ก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งโยมลูกสาวคนนี้ชื่อว่าอุมมาทันตี เป็นผู้ที่มีรูปร่างงดงามมาก งดงามมากขนาดไหน ขนาดที่ว่าผู้ชายคนไหนก็ตามที่เห็นนางแล้วเนี่ย สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวโยมเป็นบ้าเลยนะเออ นางชื่อว่าอุมาทันตีทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ ขอให้ผู้ชายที่พบเห็นเนี่ยไม่สามารถที่จะดำรงสติอยู่ได้ ใครที่ไม่ใช่ญาติ เห็นนางแล้วจะต้องเกิดความรักความชอบใจเกิดความหลงในตัวของนาง เมื่อผู้เป็นบิดาเห็นว่านางเนี่ยมี ลักษณะเหมาะควรแก่การที่จะได้เป็นมเหสี ของพระราชา ก็เลยไปกราบทูลพระราชาอยู่ ว่า มีหญิงแก้วเนี่ยอุบัติเกิดขึ้นในเรือนของตน ประสงค์ที่จะ ถวายให้แก่พระองค์ พระราชาก็เลยให้พราหมณ์นะไปตรวจดูลักษณะอยู่ พราหมณ์ที่ไปตรวจดูลักษณะเนี่ยพอไปถึงแล้วเนี่ยเป็นยังไงพอเห็นนางอุมาทันตี โยมแม่ประนอมว่าเป็นยังไง เออ พราหมณ์ที่ไปดูลักษณะเนี่ยพอเห็นนางอุมาทันตีแล้วเนี่ยพราหมณ์เหล่านั้นแกจะเป็นยังไงล่ะทีนี้ แกเพ้อเลยโยมนะ คือถึงกับไม่สามารถรักษาสติของตนไว้ได้คุมตัวเองไม่อยู่ หลงไปเลยนะ ถ้าหากว่ากำลังบริโภคอยู่นะแทนที่จะเอาข้าวเข้าปากนะเนี่ยเอามาใส่รูหูเนี่ยเออ โยมเกศเคยไหมกินข้าวทางหูอ่ะ เออ นะถ้าคนกินข้าวทางหูเนี่ยจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนะคนปกติเหมือนคนทั่วไปไหม ไม่ใช่นะก็เรียกว่าคนบ้าเลยนะเออ เฮ้ยทำไมแกกินข้าวนานจังไม่อิ่มสักทีกินทางไหนทางหูอย่างเนี้ย ซึ่งพราหมณ์เนี่ย แกเพ้อไปโยมพอเห็นนางอุมาทันตีแกสวยมาก ก็เลยเนี่ยเอาข้าวเข้าทางหูบ้างนะไม่ได้กินทางปากแบบเนี้ย นางเลยให้คนเนี่ยจับพราหมณ์นั้นไล่ออกไป พราหมณ์เหล่านั้นก็เลยโกรธโยมพอโกรธแล้วทำยังไง ไปทูลพระราชาด้วยความเท็จ ว่าหญิงคนนี้ไม่มีลักษณะ ที่จะได้มาเป็นมเหสีของพระองค์ พระราชาก็ทรงเชื่อนะ พอพระราชาทรงเชื่อแล้วเนี่ยภายหลังมานางอุมาทันตีก็เลยคิดว่าเนี่ย นะภาษาบ้านเราเรียกว่าจะแก้เผ็ดนะจะแก้เผ็ดพระราชา จะทำให้พระราชาเนี่ยได้รู้ว่าตนเองเนี่ยงดงามแค่ไหน นะซึ่งต่อมาเนี่ยนางก็ได้แต่งงานกับอภิปารกะเสนาบดีซึ่งเป็นเพื่อนของพระราชา เป็นภรรยาของอภิปารกะเสนาบดี ซึ่งในสมัยก่อนโยมการปกครองด้วยพระราชา ก็จะมีการตรวจตราพระนคร พระราชาก็จะมีการประดับตกแต่งนะ ทรงเครื่องราชของพระองค์ประทับเหนือคอช้างแล้วก็เสด็จประพาสพระนคร อภิปารกะเสนาบดีซึ่ง เป็นผู้ที่คอยดูแลใกล้ชิด พระราชา นะให้คำปรึกษาพระราชาเนี่ยก็มาบอกกับ ภรรยาของตนเอง ว่าตอนที่พระราชาเสด็จมาเนี่ยอย่าให้พระราชาเห็นหน้านะ ต้องหลบ อย่าให้พระราชาเห็นหน้า ทำไมถึงบอกเตือน ภรรยาตนเองแบบนั้น เพราะว่าพระราชพระราชาเห็นแล้วเนี่ยอาจจะ ทรงพระสติไม่อยู่เพราะว่านางเนี่ยรูปงามมาก แต่ว่าภรรยาเนี่ยนางอุมาทันตีเนี่ยคิดแล้วเนี่ยยังไงก็จะ ลองแก้เผ็ดพระราชาดู ว่าตนเป็นผู้ที่ไม่มีลักษณะ ไม่ถึงพร้อม ด้วยหญิงที่จะมาเป็นมเหสีของพระองค์ ในขณะที่ พระราชาเสด็จประพาสพระนครโยม นางอุมาทันตีเนี่ยอยู่บนปราสาท ก็แง้มเหมือนเปิดหน้าต่างนะ ให้พระราชาได้มองเห็นโยม พอมองเห็นแวบหนึ่งแล้วก็หลบเข้าไป ในตัวของ บ้านหลังนั้น เป็นยังไงล่ะทีนี้ พอพระราชาเห็นเท่านั้นแล้วโยมโอ้โหสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะ เพ้อไปเลย นะเสด็จกลับภายหลังมาก็มี ความคร่ำครวญถึง พระนางอุมาทันตี กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยโยม จนเป็นเหตุให้อภิปารกะเสนาบดีเนี่ยหาอุบายที่จะช่วย อุบายที่จะช่วยก็คือทำโดยประการที่จะให้พระราชาคลายจากความ รู้สึกยินดีนั้น โดยการที่จะยกภรรยาของตนเองเนี่ยให้กับพระราชา ทำอุบายนะ ถ้าหากว่าพระราชาสวรรคตไปเนี่ยโอ้แย่แน่เลยไม่มีใครปกครองผืนแผ่นดินนี้ ก็เลยทำอุบายโดยประการที่จะ นำนางอุมาทันตีซึ่งเป็นภรรยาของตนเองเนี่ย ไป ให้พระราชาไปถวายพระราชา นะ จนกระทั่งเรื่องราวนั้นก็ทราบถึงพระราชา พอทราบถึงพระราชาเนี่ยเป็นยังไงล่ะทีนี้ นะ พระราชา ได้สติโยม เหมือนกับว่า เรื่องราวที่ตนเองเป็นอย่างนี้เนี่ยไปยินดีพอใจในภรรยาของบุคคลอื่น ล่วงรู้ถึงคนทั้งหลายแม้เทวดาก็รู้ นะ ก็เลยข่มใจ ข่มใจที่จะ ไม่ให้ความยินดีในภรรยาของบุคคลอื่นนะครอบงำจิตใจของพระองค์ และพระองค์ก็สามารถทำได้นะ และพระองค์ก็ตรัส คำตอนหนึ่งกับอภิปารกะเสนาบดีว่า อภิปารกะเสนาบดี เชิญท่านฟังคำของเรานั้นเถิด เราจะแสดงธรรมที่สัตบุรุษซ่องเสพแก่ท่าน พระราชาชอบใจธรรมจึงจะดีงาม นรชนผู้มีความรู้ชอบจึงจะดีงาม ความไม่ประทุษร้ายต่อมิตรเป็นความดี การไม่กระทำบาปเป็นสุข มนุษย์ทั้งหลายพึงอยู่เป็นสุขในเรือนของตนอันมีร่มเงาเย็น ในแว่นแคว้นของพระราชาผู้ไม่ทรงกริ้วโกรธ ผู้ทรงตั้งอยู่ในธรรม นะนี่ก็ยกขึ้นมา เป็นหัวข้อที่จะกล่าวธรรมแสดงธรรม ให้ผู้ที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ว่าคนเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างดีงามได้เนี่ย จะต้องอาศัยธรรมะ ก็คือพระราชาที่ปกครองจะต้องมีคุณธรรม นะ ผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาอยู่ในการปกครองถึงจะอยู่เย็นเป็นสุข พระราชาตรัสอีกว่าเราย่อมไม่ชอบใจกรรมที่ทำด้วยความไม่พิจารณา อันเป็นกรรมไม่ดีนั้นเลย แม้พระราชาเหล่าใดทรงทราบแล้วทรงทำเอง เราชอบใจกรรมของพระราชาเหล่านั้น ขอท่านจงฟังอุปมาของเราต่อไปนี้ เมื่อฝูงโคว่ายข้ามฟากไปอยู่ ถ้าโคผู้นำฝูงว่ายไปคด โคทั้งหมดนั้นก็ว่ายไปคด ในเมื่อโคนำฝูงว่ายคดฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉะนั้นเหมือนกัน เนี่ยท่านก็ยกอุปมา เปรียบเทียบ ว่าถ้าหากว่าเป็นโคนะวัวทั้งหลายที่จะเดินทางไปไหนมาไหนมันจะมีจ่าฝูง และจ่าฝูงเนี่ยสำคัญอยู่ ทำไมจึงสำคัญเพราะ ตัวที่เป็นจ่าฝูงตัวที่นำทางไปเนี่ย จะเป็นผู้นำของผู้ที่ติดตาม นะ โคจ่าฝูงกับโคลูกฝูงเนี่ยโคลูกฝูงก็ดูจ่าฝูงแล้วว่าจ่าฝูงจะไปทางไหน นั้น พระราชาพระองค์นี้จึงบอกว่าถ้าหากว่าโคฝูง ว่ายข้ามฟากไปเนี่ย ในขณะที่ว่ายข้ามฟากเพื่อจะข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าว่ายไปนะว่ายไปคดว่ายไปไม่ตรง ไอ้โคที่ตามหลังมาเป็นไง ก็ต้องว่ายตามแล้ว ฉะนั้นในหมู่มนุษย์ก็ฉะนั้นเหมือนกัน ถ้าหากว่าผู้นำนำไปคด ผู้ตามก็ตามไปคดเช่นเดียวกัน พระองค์ตรัสว่าผู้ใดได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ประเสริฐสุด นี้ รัฐทั้งหมดย่อมอยู่เป็นทุกข์ ถ้าพระราชาไม่ทรงตั้งอยู่ในธรรมนี่ว่าโดยการปกครอง โดยระบบที่มีพระราชาเป็นผู้ปกครอง ซึ่งในสมัยอดีต ประเทศไทยของเราก็มีการปกครองแบบพระราชามหากษัตริย์ ตามที่เราได้เรียนในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรามา ซึ่งทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ยินได้ฟังไม่ได้ศึกษาแล้วเรียนเหมือนอย่างคนในอดีต นะ โยมแม่ประนอมเคยสอนไหมว่าในยุคใดสมัยใดที่มีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ยุคไหน พ่อปกครองลูก ใครใครขาช้างขาใครใครขาม้าขา ยุคพ่อขุนรามคำแหงนะเออแบบพ่อปกครองลูกนะมีคุณธรรมเวลาใครเดือดร้อนทำยังไง มาเคาะกระดิ่งเคาะระฆังสั่นกระดิ่งเคาะระฆัง เพื่อให้รู้ว่ามีเรื่องมาร้องเรียนมากราบทูลพระราชาให้ทรงทราบ และพระองค์ก็จะทรงมีพระราชวินิจฉัยเพื่อให้เกิดความเที่ยงธรรมกับบุคคลที่มาร้องเรียน ฉะนั้นในครั้งคราวใดก็ตามที่มีการปกครอง ถ้าผู้นำการปกครองนั้นตั้งอยู่ในอธรรมนะอธรรมก็คือ ไม่ใช่ประพฤติธรรม ก็ประพฤติเสียหายไม่ตั้งอยู่ในกุศลกรรมบทสิบเป็นต้น นะ ผู้นั้น เมื่อประพฤติอธรรมแล้วประชาชนนอกนี้ ก็จะประพฤติอธรรมตามไปด้วยรัฐทั้งหมดก็ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ถ้าพระราชาไม่ทรงตั้งอยู่ในธรรม แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปโยมการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชที่มีพระราชามหากษัตริย์ปกครอง ก็เปลี่ยนเป็นการปกครองในรูปแบบต่างๆซึ่ง ในปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลาย นะ ซึ่งการปกครองนั้นๆก็อยู่ที่ว่าผู้นำการปกครองผู้นำประเทศนั้นๆ ตั้งอยู่ในธรรมหรือไม่ ถ้าตั้งอยู่ในธรรม ประชาชนก็จะเป็นสุข ถ้าตั้งอยู่ในอธรรมประชาชนก็จะเป็นทุกข์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้นำ ที่จะทำให้ใครได้รับความสุขความทุกข์ โดยตรงนะแต่ว่ามันเป็นความเกี่ยวข้องโดยบริบทการอยู่ร่วมกัน บริบทการอยู่ร่วมกัน เพราะว่าสุขทุกข์นะที่เป็นสุขเวทนาหรือทุกขเวทนาเนี่ย ถ้าว่าโดยชาติของสภาวธรรมมันเป็นชาติวิบาก วิบากที่เกิดขึ้นเป็นไปถ้าเป็นวิบากของกรรมดีก็จะให้ผลเป็นสุข วิบากของกรรมชั่วก็จะให้ผลเป็นทุกข์ซึ่งวิบากที่เกิดขึ้นไม่ใช่อยู่ที่ใครจะมา หยิบยื่นให้อยู่ที่กรรมของบุคคลนั้นนั้นนั่นแหละที่เป็นผู้กระทำแต่ว่าวิบากของกรรมดีกรรมชั่วเหล่านั้นมีความเกี่ยวข้องกับคติโยม มันมีคติสมบัติ กาลสมบัติ อุปธิสมบัติและก็ประโยคะสมบัติ คติสมบัติก็คือการเกิดขึ้นมาในคติที่ดีอย่างเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยชื่อว่าคติสมบัติแล้ว เราก็มีโอกาสที่จะได้รับความสุขมากกว่าความทุกข์ กาลสมบัติ คือเกี่ยวข้องกับช่วงระยะเวลานั้นว่าใครเป็นผู้นำประเทศนั้นๆ เป็นผู้มีคุณธรรมหรือไม่มีคุณธรรม ถ้าหากว่าได้ผู้นำที่มีคุณธรรมโอกาสที่วิบากของกรรมดีจะส่งผลจะมีมาก ถ้าหากว่าได้ผู้นำที่ไม่มีคุณธรรมโอกาสที่วิบากของอกุศลกรรมจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากเนี่ยมันจะมีปัจจัยเกื้อกูลกันแบบนี้ และอุปธิสมบัติรูปร่างหน้าตา คนที่ขี้เร ขี้ริ้วขี้เร ก็จะเปิดโอกาสให้อกุศล กรรมนะส่งผลได้ง่าย พอขี้เรปั๊บนะเสียงที่ไม่ควรจะได้ยินก็ได้ยิน เฮ้ยทำไมดำจัง เตี้ยจัง อ้วนจัง เฮ้ยทำไม เป็นแบบนี้ล่ะ ตีนกาขึ้นมานับจะไม่ถ้วนแล้วเนี่ยเออ เดือดร้อนเลยเป็นไง ถูกทักว่าตีนกาเนี่ยนะต้องไปส่องกระจกแล้วนะโยมเกตนะโอ้โหหาวิธีลบตีนกาเป็นทุกข์อีกนะ เออ ฉะนั้นใครก็ตามที่เกิดมาขี้ริ้วขี้เหร่ กับคนเกิดมารูปร่างสวยงามสมบูรณ์แบบ คนที่เกิดมารูปร่างดี จะเปิดโอกาสให้กรรมดีส่งผลได้ง่ายอันนี้เรียกว่าอุปธิสมบัติ ส่วนประโยคะสมบัติคือการพยายามการกระทำใดๆก็ตามที่มีการขยับเคลื่อนเคลื่อนไหวกายหรือวาจา ไปในทางที่เหมาะสม เนี่ยก็จะเป็นช่องทางให้ กุศลกรรมส่งผลได้ง่าย ส่วนใครก็ตามใช้กายใช้ร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวโดยกายด้วยการพูด ที่เป็นไปโดยไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมในสถานการณ์นั้นๆก็จะเป็นโอกาสให้อกุศลกรรมส่งผลได้ง่าย นะ ยกตัวอย่าง ผัวเมียทะเลาะกัน กำลังด่ากันนะเขาบอกว่าอย่าเข้าไปมีส่วนร่วมในการไปเจรจานะ ให้เขาทะเลาะกันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนแยกทางกันก่อนนะค่อยจะไปเจรจาเพราะว่าเวลาที่เขาทะเลาะกันบางทีเขาทะเลาะพักเดียวไอ้คนไปยุ่งเนี่ยเดือดร้อนเลยอาจจะถูกด่าถูกว่าหรือถูกทำโดยประการที่ให้เกิดความเสียหายก็ได้ ฉะนั้นเวลาที่มี บุคคลใดก็ตาม เป็นผู้นำ ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรโยม บุคคลที่เป็นผู้ตามเนี่ยก็มีโอกาสได้รับความทุกข์ จากบุคคลคนนั้นเป็นปัจจัยอย่างนี้เขาเรียกว่าอุปนิสัยปัจจัย พระราชาตรัสอีกว่าเมื่อฝูงโคว่ายข้ามฟากไปอยู่ถ้าโคผู้นำฝูงว่ายไปตรง โคทั้งหมดนั้นก็ว่ายไปตรง ในเมื่อโคผู้นำฝูงว่ายไปตรงฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้น ผู้ใดได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ประเสริฐสุด ถ้าผู้นั้นประพฤติธรรมจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงประชาชนนอกนี้ รัฐทั้งหมดย่อมอยู่เป็นสุข ถ้าพระราชาทรงตั้งอยู่ในธรรมอันนี้ยกพระราชา มาเป็น บุคคลที่เป็นผู้ประเสริฐสุดเพราะว่าในยุคนั้นสมัยนั้นมีการปกมีการปกครองด้วยพระราชามหากษัตริย์ พระราชาจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ประเสริฐ ถ้าหากว่าพระราชาพระองค์นั้นประพฤติธรรม ประชาชนนอกนี้ ก็จะประพฤติธรรมตามไปด้วย ถ้าพระราชานั้น ประพฤติธรรมอยู่อย่างนั้นแล้วรัฐทั้งหมดก็ย่อมอยู่เป็นสุขหมายความว่าประชาชนในบ้านในเมืองนั้นเมื่อมีการประพฤติคล้อยตามพระราชาก็จะพลอย อยู่เป็นสุขไปด้วย พระองค์ตรัสกับ เสนาบดีว่าอภิปารกะเสนาบดี เราไม่ปรารถนาเพื่อความเป็นเทวดาและเพื่อครอบครองแผ่นดินทั้งหมดนี้โดยอาธรรม คือพระองค์เนี่ยเป็นใหญ่ เป็นผู้ปกครองประเทศ ถ้าจะไปเกิด ในเทวโลก หรือจะไปเกิดในที่ไหนก็ตามที่เป็นเทวดาอยากจะไปเป็นเทวดาแต่ ไปประพฤติเสียหายประพฤติผิดศีลผิดธรรมเนี่ยอย่างเนี้ยพระองค์ไม่ต้องการ รัตนะอย่างใดอย่างหนึ่งคือโคธาตุเงินผ้าและจันเทศมีอยู่ในหมู่มนุษย์ในโลกนี้ เราจะไม่ประพฤติผิดธรรมเพราะความปรารถนารัตนะเหล่านั้น หมายความว่าที่เราเป็นอยู่กันณปัจจุบันโยมมีสิ่งต่างๆเป็นสิ่ง ที่ปลุกเร้าให้เราเกิดความต้องการ ทรัพย์สินเงินทอง ทุกวันนี้ก็เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์นะเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย นะ พัดลมก็มีหลากหลายใช่ไหมมีทั้งพัดลมตั้งโต๊ะพัดลมติดเพดานพัดลมติดผนังตอนนี้มีพัดลมมือถืออีกนะนะมีพัดลมมือถือ <laughs> ทำมาเยอะแยะมากมาย สิ่งเหล่านี้มันเป็นความต้องการเพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์บรรเทา นะสิ่งที่ตนเองเรียกว่าบรรเทาทุกข์ที่เกิดขึ้น หรือทำให้เกิดความรู้สึกยินดีทางใจเหมือนกับยกระดับของตัวเองเพื่อให้รู้ว่าตนเองเป็นผู้มีทรัพย์เป็นผู้มีฐานะในแวดวงสังคมอย่างนี้เป็นต้น พระราชาพระองค์นี้ก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่ารัตนะอย่างใดอย่างหนึ่งจะพึงมีจะพึงได้ จะพึงเกิดขึ้นแก่พระองค์เนี่ยจะต้องเกิดขึ้นโดยธรรม ถ้าหากว่าประพฤติผิดธรรมได้มาเนี่ยพระองค์ไม่ต้องการ บุคคลไม่พึงประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งสมบัตินั้นเป็นต้นว่าม้าหญิงแก้วมณี หรือแม้สิ่งที่พระจันทร์และพระอาทิตย์เหล่านี้รักษาอยู่ เราเป็นผู้องอาจเกิดในท่ามกลางแห่งชาวสีวีทั้งหลายฉะนั้น เราจะไม่ประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งสมบัตินั้น เราจะเป็นผู้นำจะเป็นผู้เกื้อกูลเป็นผู้เฟื่องฟูเป็นผู้ปกครองแว่นแคว้น จะเป็นผู้เคารพธรรมของชาวสีวี เรานั้นคิดค้นซึ่งธรรมอยู่เนืองๆเพราะฉะนั้นจะไม่เป็นไปในอำนาจแห่งจิตของตนอันนี้สำคัญนะ เพราะว่าเวลาที่ผู้มีอำนาจโยม มันจะมีโอกาสทำอะไรก็ได้ที่คนไม่มีอำนาจไม่สามารถทำได้ ฉะนั้นเวลาที่ใครก็ตามมีอำนาจก็ต้องระมัดระวังจิตของตนให้ดี เพราะว่าถ้าหากว่าทำอะไรก็ตามที่เป็นไปด้วยอำนาจแห่งจิตของตน โอกาสที่จะทำให้ตนเองเดือดร้อนก็มีอยู่ เพราะจิตใจของคนเรามีขึ้นมีลงบางครั้งก็เป็นกุศลบางครั้งก็เป็นอกุศล ถ้าหากว่าเรามองบุคคลผู้มีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากเราซึ่งสำนวนปัจจุบันก็เรียกว่า ความเห็นต่าง คิดต่างนะอย่างนั่งในที่ประชุมเนี่ยคิดไม่เหมือนกันนะเออคิดไม่เหมือนกัน อาตมาก็คิดอย่างหนึ่งโยมแม่ประนอมก็คิดอย่างหนึ่งโยมจูงใจก็คิดอย่างหนึ่งโยมเกตก็คิดอย่างหนึ่ง ความคิดที่ไม่เหมือนกันนั้นน่ะใครคิดไปในทางไหน ถ้าคิดไปในฝ่ายของอกุศล ตกไปในอกุศลเนี่ย อันนี้เนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตให้เกิดความผาสุกได้ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าไม่ให้เป็นไปในอำนาจแห่งจิตของตนในฐานะที่จิตเป็นอกุศลนะ ถ้าจิตเป็นกุศลไม่เป็นไร ให้ประคับประคองจิตของเรา แล้วก็ฝึกหัดจิตของเราให้เป็นไปในทิศทางที่ดี ฉะนั้นการที่เราอยู่บนโลกใบนี้ เราก็ต้องดำเนินชีวิตไป ด้วย สังคมที่เกี่ยวข้องกับเรา เราเองก็ต้องเดินดำเนินชีวิตไป สังคมผู้คนที่อยู่ราย รายล้อมรอบตัวเราก็ต้องดำเนินชีวิตไป เราจะทำอย่างไรให้เราได้รับประโยชน์ในโลกนี้ด้วย ประโยชน์ในโลกหน้าด้วย และอบรมอัธยาศัยเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ฉะนั้นการที่เรา ยังจะต้องอยู่บนโลกใบนี้ ใครจะนำเราไปในทิศทางใดก็ตาม ก็ขอให้เราได้ มีสติปัญญาในการพินิจพิจารณา คำนึงถึงประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้า และประโยชน์สูงสุดด้วยว่าการกระทำกิจนั้นๆ ที่ผู้นำหรือใครก็ตามที่มีส่วนมาแนะนำบอกกล่าวเรา เป็นไปเพื่อทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษหรือเกิดประโยชน์ ถ้าเราพิจารณาด้วยปัญญาอย่างแยบคายแล้ว ได้รู้ว่าอะไรเป็นทุกข์เป็นโทษอะไรเป็นคุณเป็นประโยชน์ ก็ให้เว้นจากสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษนั้น ให้ถือเอาหรือประพฤติในสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์เพื่อความสวัสดีแก่ตัวเราเองทั้งในโลกนี้โลกหน้า และแก่บุคคลรอบข้างที่เกี่ยวข้องกับเรา นั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาก็ได้นำ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของผู้นำ ที่ เราท่านทั้งหลายจะต้องมีความเกี่ยวข้องในฐานะที่เราอยู่บนโลกใบนี้ เราอยู่ที่บ้านก็มีผู้นำของบ้าน เราอยู่ใน อำเภอจังหวัดประเทศก็มีผู้นำของอำเภอจังหวัดประเทศ ผู้นำที่จะนำเราไปในทิศทางใดก็ขอให้เราตั้งจิตตั้งใจศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ใคร่ครวญด้วยปัญญา ทำตามในสิ่งที่เกิดประโยชน์เกิดคุณแก่ตัวเรา ก็ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้น จากการศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติและน้อมนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยการให้ทานการรักษาศีลและการเจริญภาวนาของแต่ละคนละท่าน จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ